ครับ อีกครั้งหนึ่ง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 ขอบคุณครับ ขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแม่เปิดให้ขออีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ เนี่ย ขอบคุณครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้
เปิดไหม
เปิดไหม
เปิด
เปิด อันนี้ก็นะคะเซอร์ไพรส์นะคะจากผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วนะคะ ห่อใหญ่มากเลยอ่ะ เอาขอบคุณค่ะไม่ดูกันแม่จะเปิด
ขอบคุณคร
ครัับ
บ
เปิดได้ลูก
เปิดลูลู โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเปิดวอนะตาเดี๋ยวเปิดวอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ว้า
คือว้าวแห้งเนี่ย อ้าวเคโลเคโลอบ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 
อุ้ย เป็นผ้าห่มหรือเปล่า
ผ้าห่มครับผม
เป็นผ้าห่มนะคะว้าวเอาค่ะ
อันนี้ล่ะ
อะไรล่ะ
เหมียว
เนี่ยผ้าห่มเหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้คืออะไร ไม่ใช่
เปิดเลยเปิดเลยเปิดดูสิ
เดี๋ยวเอาออกมาให้หมดก่อน
ว้า
ว้าว
ว
เฮ้ย
เดี๋ยวให้พ่อเปิดให้ดูนะทีละชิ้นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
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 เฮ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะอีกก่อนขอบคุณค่ะอีกก่อนอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
มุกตาขอบคุณครับก่อน เร็วๆ
อันเปล่า
อยากรู้อย่างเดียว
อยากดูอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้เอาเปิดดู
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย สงสัยเป็นของแม่หรือเปล่าอุ้ย
อันนี้ของคุณพ่อ
พ่ออะไรเก๋
แกนี้แกนี้ เดี๋ยวให้พ่อก่อนพ่อก่อนผ้าห่มนะ
ไหนพ่อเปิดให้
ฤดูหนาวด้วยนะ อันนี้เป็นผ้าห่มคิโล
ที่รถของใคร
ว้าว
เนี่ยใครอยากดูกบ
กบ
กบ
อบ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 ไหนอันนี้คืออะไร
น่าเปิดสิ เหมียว
เอากระเป๋า
เอ้า กระเป๋ามีผ้าห่มข้างใน
อ๋อนี่ไง
เนี่ย
ของน้องมุกตาแน่นอนเลยเนี่ย
ใช่เลยของน้องมุกตาแน่เลย เดี๋ยวสิว้าว
เวลาออกไปข้างนอกเนาะก็จะใช้ตัวนี้ได
ว้า
้
วน่ารักเลยอุ้ยอุ้ยใส่คนได้ไหมเนี่ย โอ้ลมแรงมากเลยค่ะตอนนี้
นี่ไงเวลาน้องมุกตาออกไปข้างนอกก็จะได้ห่ม
ว้า
แบบนี้
ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหมลูก
ชอบไหมชอบไหมคะตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย กับตัวนี้ด้วย คนละผืนเลยนะ
ตาป้าแม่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 
นี่
โอ้อันนี้เป็นรูปดอกไม้ happy ด้วย happy ด้วย
ว้าว
รูปกระต่าย
สงสัยเป็นของน้องมุกตาผืนนี้เนาะ เป็นของแม่ดี นะคะ
ก็จะตาย
เซอร์ไพรส์เป็นผ้าห่มนะคะฤดูหนาวพอดีเนาะนะคะ
มุกตาจะเอาผืนไหนลูก
ตาผืนไหน
เอาผืนไหนเอามุกตาเอาผืนนี้เอาผืนไหนเอาดีๆเอาดีๆ
เอาผืนนี้
เอาผืนไหนเอาเคโล
ผม
เอากบ
เอากบ <laughs> เอาอันนี
อันนี้
เอานี้อ๋อมุกตาชอบอันไหนอะ
้
ชอบอันไหน
ชอบไหน
ชอบอันไหน
อันนี้
อ๋อ
ชอบอันนี้
อันนี้ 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 อันนี้ที่แม่เหรออันนี้แม่เหรอ
อันไหนจะให้พ่ออันไหนจะให้พ่ออ่ะ อ๋ออันนี้ให้พ่อ
อ๋ออันนี้พ่อให้แม่ไหน
ให้แม่ไหนแม่อันนี้
ตาไหน
ตาอันไหน
<laughs> เอาหมดเลย
อ่ะสรุปแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ย
<laughs>
ฮะ
เข้าผ้าห่มเลยตอนนี้นะคะ
พ่อถามหน่อยสรุปแล้วรู้เรื่องไหม
<laughs> เอาหมดเลย <laughs> ตา
อ่ะงั้นมุกดาวหมดเลยเนาะ ใช่ไหม แต่ว่าตอนกลางคืนต้องห่มด้วยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจไหม <laughs> ปิดครบแล้วตอนนี้นะคะโอ้ยนะคะ
ถ้าจะเอาหมดถ้าจะเอาหมด ถ้าจะเอาหมดต้องห่มด้วยนะเข้าใจไหมตอนกลางคืน
นะคะก็อวยพรหน่อยนะคะ FC นะคะขอให้ FC นะคะ
อันนี้
ครับผม
ที่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะคะ
ครับ
ที่ส่งผ้าห่มนะคะอุ่นเลยเนาะนะคะ
ครับผมมีแล้ว
อุ่นเลยผ้าน่าจะอุ่นมากเลยนะคะ
เปลี่ยน
ดีๆทำได้ <laughs> ก็ขอให้เพื่อนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยนะคะการงานลื่นไหลนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเลยนะคะสำหรับนะคะของนะคะที่ส่งมาให้เราเนาะครอบครัวเรานะคะเข้ากับฤดูหนาวมากเลยค่ะนะคะ
ครับผม ครับผมไม่แล้วชอบมากชอบมากเลยครับผม
ชอบมากค่ะ ก็น่าจะได้ห่มซ้อนกันอีกเนาะนะคะเท่ากับผืนที่มีอยู่เนาะ
อ่า ครับผมมันหนาวมากเลยนะครับผม
หมดแล้
<laughs> หมดแล้ว
ว
มาพ่อเก็บไว้ก่อน
เก็บเข้าถุงก่อนเดี๋ยวเข้าถุงขึ้นไปบนบ้าน
ไม่ก็ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเก็บก็ได้เดี๋ยวพับไว้เลยบนบ้าน
ใช่ค่ะ
ก่อน
เราแค่เก็บถุงไว้เก็บถุงไว้ใช้เนาะ
ดูหรือจะให้พ่อเก็บเข้าตู้ดี
<laughs> สงสัยไม่ได้ใช้
ไปเลย ไม่เกิดจะไปนะ
เก็บไว้เหรอนะคะ
ต่อไป
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ
ครับ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ครับผมขอ FC สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ